สวัสดีครับ แพอาหารวิวสวยน้ำใสนะบุฟเฟ่ปลาทับทิมร้อยเก้าเก้าครับ ถ้ามาสามคนเหลือคนละร้อยเจ็ดเก้า อืม
เบิ้ลได้เลย
เติม อืม
เนี่ยนะคะ บุฟเฟ่ต์ มีปลา อืม นิดนึง อืม อร่อยไหม ชิม
หมูมะนาว อืมอร่อย ไหนลองปลานึ่งมะนาวบ้างลองแบบไม่ทอดบ้างเลย
อือฮึ
อืมครับ
ค่ะ
อืม ไม่คาว อร่อยเลย อืม ปลาสดจริง นะ
อืม
ไม่สดได้ไงดูดิอยู่นั่งกันอยู่ที่แพเลยเนี่ย
วิวสวยมาก
อืม
ครับ
ปลาเขาสดมาก บุฟเฟ่ไม่อั้นสองชั่วโมง ทุบสถิติสิบตัว
อือหือ งานนะ
ค่ะ
สุดยอดผมเห็นแล้วก็
อร่อยนะ อืม อันนี้ปลาทับทิม สมุนไพร อือหืออร่อยไหมคะ
ฝรั่งบอกทูทำอัพ
อร่อยมาก <laughs> อร่อยมากนี่ นี่บรรยากาศทางร้าน อันนี้บุฟเฟ่สองชั่วโมงนะคะทานไม่อั้นเลย ถ้ามาคนเดียวจ่ายร้อยเก้าสิบเก้าบาท ถ้ามาสามคนขึ้นไปนะคะ จ่ายหัวละร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท โดยรวมถือว่าคุ้มเลยอะค่ะ ทานได้ไม่อั้นชอบมาก ปลาสด อือหือ กินนี่ก็ถือว่าคุ้มแล้วนะ แต่ยังไม่อิ่มนะคะ เดี๋ยวเราจะมีรอบสองอีก <laughs> เนื้อสดมากค่ะ โดยรวมเขาอร่อยเลย อย่าลืมนะคะ โทรจองก่อนนะ คนค่อนข้างเยอะ อืม ต้มยำ เลย